เอ็มช่วยปะหน้านี้นี่พี่น้อง นี่แต่ทำสักคนนึงแหละพัวหลักเบียร์เนี่ยทุ่งเบียร์เมียนได้ไหม พอเพลิกคดีถามอะไรเมียเป็นลวงเนี่ยทุ่งเปล่าเบียร์ของพวนได้ไหม นี่ ครบชุดฟังพลที่นั่นพี่น้อง
สนับสนุนโดยผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองอิมรอนคาร์เซลครบเครื่องเรื่องรถมือสองบังกายสมายคาร์
หมอยาคลินิก รับรักษาตามตำราแพทย์แผนจีน
นายิบหนังไก่ระเบิดอร่อยเลิศระเบิดทุกคำ
เอาที่เสกนี่ข้อสุดท้ายผัวเมียต่างคนต่างเก็บเบียร์ทุ่งเคยทุ่งมัน เป่าเคยเป่ามันพี่น้อง นะอันนี้ผมใส่ไปเองเป่าเคยเป่ามันนั้น ผัวจะต้องจ่ายนาฟากออีกไม่เท่าไรคำว่านาฟากอมีอะไรกี่อย่างเนาะ เอ็มช่วยปะหน้านี้นี่พี่น้อง นี่แต่ทำสักคนนึงแหละผัวหลักเบียร์เนี่ยทุ่งเบียร์เมียนได้ไหม พอเพลิกคดีถามอะไรเมียเป็นลวงเนี่ยทุ่งเปล่าเบียร์ของพวนได้ไหม นี่ ครบชุดฟังพลที่นั่นพี่น้อง ต่างคนต่างทำงานทำการโนบางที่ข้าราชการนั้นพี่น้องเขาเม่นก็ทำคนนึงเป็นครูคนนึงเป็นหมอคนนึง เบียร์เคยเบียร์มันเปล่าเคยเปล่ามันพวกจะต้องจ่ายนาฟากอเลยไหม ไอ้นี่ก็ต้องจ่ายอยู่เหมือนเดิมพี่น้อง นะเบียร์มึงลุยเหลวจานไม่อายแหละพวกว่าจานไม่อายแหละมันไม่ได้ หน้าที่ของผัวนอกจากเมียว่าจานไม่เอาหาเมียสละสิทธิ์ นี่ เนาะเมียยินยอมเลยเมียเรโตนี่ก็ไม่ผิดไม่บาป เนาะก็ต้องจ่ายซึ่ง นับก็นี่พี่น้องมันกะ ที่วาญิบบุญผัวจะต้องดูแลนี้เรื่องอาหารการกินเรื่องเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มโนที่อยู่อาศัยอะไรต่างๆนะล้วนแล้วแต่เป็น หน้าที่ของผัว นะ เสร็จแล้วเห็นว่าเมียก็มีเบียร์นี่ผัวไม่จ่ายนี่ก็ไม่ได้ พอเหตุนี้เองบางมายัดที่เสียชีวิตพี่น้องติดดีอยู่หลายบาท เอ๊ะติดดีเคย มันติดดีเคยเนาะแต่ติดดีเคยพี่น้องติดดีเมียนั่นแหละ ติดเพลือพอรุ่งขึ้นมาความวันที่หนึ่งไม่หายนับก่อเมีย แต่ได้เลยกากินกาใจฮักรวมแล้วเอ๊ะสัก200นะ200วันนี้ไม่ได้หาย200พี่น้องยิ่งจำไม่ดีนะทวงสิทธิ์ได้200ผัวไม่หายหาเขียนตั้งไว้วันที่1 มกราคม200เลย วันที่2ไม่หายหา200แล้ว400รวมแล้วเป็นแสนพี่น้อง วันใดที่ผัวเสียชีวิตนี้นะโบยิ่งปากกระดานมาเลยบัญชีกลางตัวมัมเดตัวมัม ผัวติดจานอยู่ แต่ถ้าผัวเดียวเมียเดียวไม่ค่อยมีปัญหาพี่น้องนะ แต่ถ้าหากผัวเดียวเมียสองเมียสามนี่ปัญหาเกิดขึ้นแน่ เกิดขึ้นแน่ไม่รู้ว่าคนที่หนึ่งว่าคนที่สองฟ้องกันเลย นะ ฟ้องว่าผัวมันให้มันนี่กี่วันเลยพี่น้องเนี่ยมันบวกว่าเลยในบัญชีมีหลักฐานเรียบร้อย ที่นั่นสากาของผัวนี่เพราะว่าเมียหลวงจีปันเมียน้อยว่าไม่ได้เลยหรือเมียน้อยจีปันเอาเมียหลวงว่าไม่ได้เดียวเสียดีก่อน อีลำเต็ดเดเบอได้ลาวแล้วนะฮะ นี่เลยเมียว่านี่เบอนับก็ไม่โอ้นาย นี่ ก็ตกลงผัวติดเดพี่น้องก็ต้องจ่าย แต่ระบบบ้านเรานี่พี่น้องที่อยู่กันนี่เนาะเขาเรียกว่า เรโดยินยอมซาลาไม่เอาปะนั่นเลย ซาลาไม่เอา นะ แต่ไม่ใช่ซาลามาตลอดไม่อ่อนเอาพี่น้องไม่ปลือไม่ปลือ10 ปีแล้วไม่ปลืออยู่30 ปีแล้วไม่ปลือพอ9 ปี40 ปีไม่ปลือนั่นเลยพี่น้องเอาลบเม็ดว่า40 ปี อีโรโยลบหลังพี่น้องไอ้นี่ถือว่าหมดสิทธิ์นั่นพี่น้องนะ พี่น้องจะต้องเจงวัตถุประสงค์มาให้ชัด นะถ้าพี่น้องไม่เอา แล้วถ้าหลักนี่ได้ไหมพี่น้องหลักเบี้ยเมียนี่ ถ้าเดียวถ้าพวกหลักเมียเบี้ยพวกหลัก เบี้ยเมียได้ในตรงนี้ก็ พวกนี้มันที่ทำมั่งแหละแต่เมียหลักของพวกได้ไหมนะ เพราะที่เราได้ยินกันส่วนมากอนุญาตให้เมียหลักเบี้ยผัวได้ นะ ในกรณีผัวมันไม่ให้นับก่อนนี่พี่น้องเราก็ไม่ได้กินอยู่นี่ หลักได้ที่พอเพียงปริมาณนับก่อนเลย นะเอาประมาณนั้นเลย นี่เขาเรียกว่าหลักเอา ท่วงคืนสิทธิของตัวเอง นะ แต่ไม่เคยหลักเลยนะเอาไม่บอกหรอกเลยนะ ผมตั้งปรับไปปรับมาก็ตกมาตรงกลางพี่น้องนับไม่โตก็หาเร็วไปเสีย เอาเลยแต่พวกที่หลักมังได้ไหมพี่น้องหลักได้เหมือนกัน นะพี่น้องใจฟังให้ดีนั่นนะเดี๋ยวตัวโผล่เลยบนยิ่งหัวห้าไปไหนเสียแล้วเลย500หลักได้ในกรณีที่ว่าหลักนี่พวกหลักเบียเมียนี่พี่น้อง ก็คือหลักเบียผัวนั่นแหละลบ เพราะว่าระบบการตัดยางบ้านเรานี่พี่น้องระบบการตัดยางนี่เมียตัดผัวตัด ผัวเก็บเมียเก็บ เนาะหรือผัวตัดยางเมียไม่ตัดแต่เมียเก็บยางมันเป็นระบบที่ชาริกัตหุ้นส่วนกัน ยังบางไม้บนยิ่งว่าฉันเก็บยางเนื้ออีเซ็ตสั้นตาบัดโรช่วยเหลือผัวฉันไม่เอาสักบาทนึงเหลือแต่ผัวหายนั้นอิซานาวาหน่อยนี่พี่น้องนะ อิตาบัดโรช่วยเหลือช่วยผัวเก็บฟรีๆนี่เนาะ ถ้าเมียยืนยันว่าไม่ฉันไม่ได้คิดหวังเอากาจ้างเอาจากเบี้ยช่วยเหลือเห็นดูมัน อิซานาวาไม้นี่พี่น้องถามบัวยิ่งเลยนะแล้วไปนะแต่ถ้าบัวยิ่งว่าไม้เลยฉันก็คิดขาเหมือนกันและที่ช่วยกันนี่เป็นสิทธิ์ของฉันกัน เพราะฉะนั้นสิทธิ์ของฉันกันปันนี้ได้ไหมเราโดนเล่นกันตัวเร็วนะพัวว่าปุ่มนี่ตัดนะให้เมียเก็บปันนี้ว่านะเราคุ้นคลึงกัน เนี่ย เพราะฉะนั้นใน400พี่น้องเป็นของเมียเสีย200ของผัว200แต่ผัวจังพี่น้องมันว่าเอาไปตะ เนี่ย เอาไปเลยนะ เอานี่เอาให้เมียเก็บไว้ เอาไอ้บัวสู้เก็บไว้เลย พี่น้องยิ่งฟังให้ดีนั่นให้เก็บนั่นไม่ใช่ให้ผล นะ แต่ถ้าพี่น้องยิ่งที่เอาผลต้องถามว่าตีให้นี่ให้ผลเลย นั่น ถ้าพอให้ผลเลยนั่น มันว่าเป็นของเมียนี่พวกไปหลักลวงไม่ได้เลยต้องบอก แต่ถ้าพวกว่าเอาไปถ้าให้สู้เก็บ พี่น้องยิ่งฟังให้ดีนั่นก็ให้เก็บดอกนั้นนะเราก็เก็บไว้เสตุ้งอย่างดีพวกดอมเล่โอยูโศกนั้นพอเพื่อปั๊บลวงเอาก่อน ที่ลวงนี่เรารู้เลยของเราชาวหนึ่ง200 200 200พี่น้องของมัน200ของเรา200เราดึงออลบก็คือเบียร์ของเรานั่นเอง แต่อยู่ในพี่น้องอยู่ที่เมียเมียเป็นคนเก็บเบียร์ก็เก็บเบียร์ผัว นะพี่น้องหลักไอ้โต๊ะกันนะอย่าหลักเอาเบียร์เมีย ด้านนี้พวกมันหลักทองพี่น้องหลักทองเมีย รบกันเทือนหมดนะพวกหลักทอง ผลสุดท้ายเสิร์ฟไปเสิร์ฟมาพวกว่าไม้เบิดทองนั้นนั่นเบิดทองผมดอกพวกว่า อีเมียว่ามันซื้อให้แล้ว เสิร์ฟไปเสิร์ฟมาจริงพวกว่าผมซื้อให้นั่นซื้อให้ใส ตกลงบัวยิ่งเรานุ่งอีเซ็ตพวกซื้อให้ใสพี่น้องไม่ว่าซื้อไม่ใช่ว่าซื้อให้พ้น เนี่ยก็ซื้อให้ใสล่ะเอาป้าไปใส่เก็บไว้พอเก็บไว้เป็นของใครพี่น้อง เป็นของผัว นะนี่พอผัวซื้อให้ ใส เพราะฉะนั้นบัวยิ่งใช้สิทธิตัวเองให้ตกตรงตามไม่ชัดสื่อเส้นนี้นี่ นี่ต้นสื่อให้ใสว่าสื่อให้พ้นล่ะนี่โอ้คนหญิงมันทำตาอาเลมพี่น้องรู้ฮุกม <laughs> ผู้ชายเดือดร้อนพี่น้องที่นั่น นะเพราะฉะนั้น นี่ก็คือเหตุการณ์วิถีชีวิตเนาะของพี่น้องชาวบ้านเรา เนาะการสุดท้ายนี่พี่น้องเวลาอันสมควรอัลฮัมดุลิลละห์เนาะพี่น้องก็ยังเต็มอยู่เหมือนเดิม นะ ในโอกาสสุดท้ายนี้พี่น้องครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า มันบาลากอฮูอัรบะอูนะซานะใครก็ตามที่40ปีพี่น้องอายุนี่ถึงมายังเขาแล้ว วะฟีบาดิริวายะมันอาตัตอะลัยฮีอัรบะอูนะซานะใครก็ตามที่40ปีนี่ได้อย่างเข้ามาที่เขาแล้วอายุ40แล้วพี่น้อง วะลัมยักลิบค็อยรุฮูชัรรฮูแต่ความดีไม่ได้เอาชนะความชั่วเลย ความดีไม่ได้มากว่าความชั่วแสดงว่าบาปมากอยู่เลยพี่น้องทำแต่บาป40ปีแล้วพี่น้องถ้าเช็คเรื่องอิบาดัต ทำคุณงามความดีกับทำบาปนี่บาปมันมากกว่าอยู่ นะนี่พี่น้องพอเห็นภาพเลยเนาะ40ปีนี่พี่น้องเกาซาโลแหละบาปเริ่มลดแหละคล้ายๆกับว่าให้เพิ่มความดีเข้าหามัสยิดถือบวชและพี่น้องแต่วันนั้นแหละนะ40ปีแล้วนะพี่ว่า ความชั่วความผิดความบาปยังมากกว่าความดีชนะความดี ฟันยะตะจะฮัซอิลันนารคนนั้นนบีว่าจงเตรียมตัวไปอยู่คือไฟนรกไปอยู่ที่ไฟนรกสุดท้ายนี้พี่น้องครับนะ สิ่งใดประการใดที่ผิดพลาดนะขอมาอับพี่น้องทุกๆท่านและสิ่งที่ผมพูดไปพี่น้องบางครั้งบางคราวคนพูดพี่น้องอาจจะลงคำพูดตัวเองมั้งบางทีนึกไม่ทันพี่น้องยอมที่จะมีความผิดพลาดเสมอ พี่น้องทักติงทวงติงติติง ทั้งหมดได้ผ่านทางเพจก้าวให้ผ่านหลุมพรางดุนยาสิ่งใดที่ผิดไม่ถูกต้องนะผมก็ชี้แจงผ่านทางเพจให้พี่น้องฟังแต่ผมก็เชื่อเนี่ยเหลือเกินว่า คนเราเมื่อย่างก้าวเมื่อเดินเมื่อกระทำเมื่อปฏิบัตินี้ความผิดพลาดความพลาดพลั้งยอมที่จะเกิดขึ้นเสมอที่อยู่กันได้ในสังคมเพราะการอภัยซึ่งกันและกันสุดท้ายขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตอบแทนผลบุญความดีแก่เรา นะและให้สุขภาพพลามัยที่สมบูรณ์แก่เราที่จะได้ทำอิบาดัตในเดือนบวชในไม่กี่วันต่อไปข้างหน้าวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله.